หิวไม่หยุด หมูย่างหนังกรอบเนื้อชุ่มฉ่ำรสชาติเข้มข้นครับเพื่อนๆครับ ผมมีเรื่องจะสารภาพกับเพื่อนๆครับคือเมื่อสองอาทิตย์ก่อนครับผมกะซื้อหมูสามชั้นชิ้นนี้ครับ เอามาทำหมูกรอบลงในช่องครับแต่พอดีว่าผมย้อนกลับไปดูแล้วเนี่ย คลิปหมูกรอบผมอะมีหลายคลิปมากเลยคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรกับหมูชิ้นนี้ดีครับผมก็เลย แรปแล้วก็แช่เอาไว้ในตู้เย็น เป็นเวลาสองอาทิตย์พอดีเลยครับ แล้ววันนี้ผมมาออกมา ดูความแห้งของเนื้อหมูสิครับ เหมือนว่ามันจะสูญเสียน้ำไปนิดหน่อยนะครับ ชั้นหมูชั้นไขมันกับชั้นเนื้อหมูเนี่ย มันจะยุบตัวลง อย่างเห็นได้ชัด งั้นเราเอาไปทำหมูย่างสูตรขัดใจเชฟกันครับลุยครับเรามาเตรียมน้ำหมักกันก่อนนะครับ ผมจะใช้รากผักชีประมาณ ห้าถึงหก ต้นครับ แล้วก็กระเทียมกลีบเล็กสักประมาณหนึ่งฝ่ามือครับพริกไทยป่นสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นเรานำมาตำให้เข้ากันครับเราก็จะได้สามเกลอจากนั้นเราเริ่มผสมน้ำหมักของเราเลยนะครับใช้สามเกลอของเราประมาณสามช้อนโต๊ะครับซอสฝาเขียวสามช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยนางรมสามช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะครับ จากนั้นคนผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วพักไว้ก่อนครับนำเนื้อหมูของเราเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปล้างให้สะอาด แล้วนำมาซับให้แห้งเท่าที่จะแห้งได้ครับ จากนั้นเพื่อนๆนำมาบั้งครับ บั้งให้ลึกถึงชั้นหนังเลยนะครับ บั้งสลับไปแบบนี้ครับ ให้ทั่วทั้งแผ่นเลยครับ เมื่อทั่วทั้งแผ่นแล้วให้เพื่อนๆหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็บั้งเหมือนกันแบบนี้ครับ ให้ถี่พอสมควรพอนะครับ เมื่อบั้งจนทั่วแผ่นแล้วให้เพื่อนๆนำน้ำหมักที่เราหมักเอาไว้ครับ มาราดลงด้านบนได้เลยนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ ยีให้ทั่วเลยครับ ยีให้ทั่วแผ่นแบบนี้ครับพยายามให้มันเข้าไปตามซอกตามหลืบให้ได้มากที่สุดนะครับ หมักให้ทั่วแบบนี้เลยครับ นวดวนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำหมักจะแห้งไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มจัดทรงหมูครับ เพราะว่าตอนที่เราละเลงไปเนี่ยหมูเรามันก็จะแผ่แบนใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆโกยขึ้นมาครับ โกยทั้งสี่ฝั่งขึ้นมา ให้เหลือขอบหนังอย่างในรูปเลยนะครับ พอได้แบบนี้แล้วให้เพื่อนๆแรปแล้วนำไปแช่ในตู้เย็นหมักทิ้งไว้สัก สามถึงห้า ชั่วโมงก็ได้นะครับ เมื่อผ่านไป ห้า ชั่วโมงแล้วนำออกจากตู้เย็นมาเตรียมการย่างได้เลยครับ โดยครั้งแรกเราจะย่างจากด้านเนื้อก่อนนะครับ วันนี้ผมใช้เตาอบลมร้อนในการย่างนะครับ ย่างด้วยอุณหภูมิ สองร้อย องศาครับ ย่าง ยี่สิบ นาทีนะครับ เมื่อย่างครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนำหมูออกจากเตาครับ กลับด้านหนังขึ้นมาครับ นำมาจิ้มหนังให้พรุนเลยนะครับ จิ้มไปให้ทั่วเลยครับ จิ้มมาก กรอบมากครับ เมื่อเพื่อนๆจิ้มหนังจนหนำใจแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนำน้ำส้มสายชู มาชโลมให้ทั่วแผ่นหนังเลยครับ ค่อยๆวนไปแบบนี้นะครับ ชโลมไปให้ทั่ว ให้น้ำส้มสายชู ซึมเข้าไปในรูที่เราทิ่มไว้ครับ พยายามนวดๆกดๆไปเรื่อยๆ ชโลมไปให้ทั่วเลยนะครับ จากนั้นนำเกลือป่นละเอียดนะครับมาโรยให้ทั่วแผ่นหนังเลยครับ โรยเสร็จแล้วให้เพื่อนๆวนๆนวดๆกดๆ เหมือนตอนที่เราโรยน้ำส้มนะครับ กดไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้สักประมาณ ห้า นาทีครับ จากนั้นเพื่อนๆนำกลับลงเตานะครับ โดยรอบนี้เราจะย่างด้านหนังนะครับ แล้วย่างต่อด้วยอุณหภูมิ สองร้อย องศาครับ รอบนี้เพื่อนๆย่าง สี่สิบ นาทีเลยนะครับ ผ่านไป สี่สิบ นาทีแล้ว เรามาเช็คความกรอบกันครับ อืม เป็นไงครับ กรอบสะใจไหมครับ ดูหมูของเรากรอบเกรียมนะครับ ดูหนังฟู ยังมีน้ำมันหลงเหลืออยู่ที่หนังเลยนะครับ น้ำมันส่วนนี้เราเทออกก่อนก็ได้นะครับ ผมนำขึ้นจากเตานะครับ ทิ้งไว้สักพักแล้วนะครับ แต่ความกรอบก็ยังกรอบอยู่ครับ แสดงว่าอันนี้กรอบนานมากเลยนะครับ มามาดูด้านเนื้อครับ ด้านเนื้อก็จะสุกประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะสุกทั้งก้อนแล้วครับ แต่ว่ามันจะมีส่วนของด้านที่กรอบและด้านที่นุ่มนะครับ ชิ้นนี้หนักประมาณสองกิโลครับ เวลาผมจะกินเนี่ย ผมจะกินด้านเกรียมก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วก็กินทั้งด้านเกรียมและด้านนุ่มแหละครับ จัดเสิร์ฟแค่หนึ่งที่ครับ เพราะว่าสองกิโลเนี่ยกินในคราวเดียวคงไม่หมดแน่นอนครับ ผมจะเลาะเอาด้านเกรียมออกก่อนนะครับ ด้านเกรียมก็จะได้สัมผัสกรุบกรอบ รสชาติเข้มข้นครับ ส่วนด้านที่นุ่มเนี่ย ก็จะได้รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยครับ เพื่อนๆจะกินเปล่าๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะกินเสริมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เข้ากันมากเลยครับ รสชาติหมูที่ผมทำวันนี้นะครับ จะออกหวานเค็ม แล้วก็มีกลิ่นหอมของสามเกลอครับ เพื่อนๆลองนึกถึงข้าวเหนียวหมูย่างตอนเช้าอะครับ รสชาติจะคล้ายๆแบบนั้นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ ยังมีเมนูอื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับ เมนูนี้ก็น่าดูนะครับ คลิกเลยครับ คลิกเลย